เวทีมวยราชดำเนิน โชว์ระบบ Immersive Muay Thai สร้างประสบการณ์เสมือนจริง สนามมวยราชดำเนินเนรมิตประสบการณ์ใหม่สุดตระการตาให้กับแฟนๆ ในการรับชมการชกมวยผ่านระบบ Immersive Muay Thai หรือการสร้างประสบการณ์เสมือนจริงบนทุกตารางนิ้วของโดมคอนกรีตที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส Presents ราชดำเนิน แปดสิบ และก็เป็นไปตามที่ชาวเน็ตไทยคาดไว้ไม่มีผิดที่ว่าถ้าจอมเคลมแห่งลุ่มน้ำโตนเลสาบมาเห็นต้องเคลมแน่นอนแล้วก็เป็นไปตามคาดเมื่ออาคาเมนส่งนักมวยเนรคุณแห่งยุคทูนเทียร่าทำคลิปแต่งตัวด้วยเสื้อยันต์แปดทิศแบบเดียวกับเวทีราชดำเนินไม่มีผิดเพี้ยนซึ่งทูนเทียร่านักมวยเนรคุณแห่งยุคก็มีรอยสักยันต์แปดทิศสักติดอยู่ที่หัวไหล่ด้วยแต่สำหรับรอยสักนี้ทูนเทียร่าเองก็สักที่ประเทศไทยเมื่อสมัยสิบกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งตอนสักก็เป็นนักมวยไทยอยู่นั่นเอง ทำความรู้จักยันต์แปดทิศ ยันต์แปดทิศหรืออีกชื่อเรียกยันอิติปิโส 8 ทิศยันนี้ในอดีตเป็นยันที่พระธุดงค์หรือคนที่ต้องเดินทางเข้าป่าบ่อยๆโดยการเขียนไว้ที่พื้นเพื่อช่วยป้องกันสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจคนที่เดินทางไกลหรือเดินทางบ่อยๆจะเหมาะกับยันนี้ซึ่งตามความเชื่อนั้นรอยสักทั้งหลายจะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อมีครูอาจารย์และผ่านการขึ้นครูยกครูรอยสักจะมีความขลังมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยในความเชื่อของชาวจีนก็ใช้ยันต์แปดทิศที่ติดไว้หน้าบ้านเพื่อปรับฮวงจุ้ยและให้ยันปกป้องสิ่งชั่วร้ายออกไป ยันต์แปดทิศมีพุทธคุณมากมายในทางปกปักรักษากำบังล่องหนป้องกันภัยอันตรายจากทุกสรรพสิ่งป้องกันพยันตรายจากทั้งแปดทิศและเสริมด้านเมตตาได้เป็นอย่างดีมีความเชื่อว่าเป็นยันสารพัดป้องกันร้อยแปดอย่าง ยันต์แปดทิศใช้แทนฮวงจุ้ย ยันต์แปดทิศปรากฏในยุคสมัยปราชญ์โบราณของจีนที่ได้คิดค้นตัวอักษรขึ้นมาแทนสัญลักษณ์เป็นตัวขีดหนึ่งขีดแทนหยางสองขีดแทนหยินโดยมีหลักว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนสองด้านตรงข้ามกันและนำเส้นสองงอเส้นมาเรียงกันเป็นสามชั้นหรือสามตัวเพื่อกำหนดความหมายของสิ่งต่างๆต่อมากลายเป็นยันที่สำคัญของจีนที่มีความเชื่อว่าสามารถปรับธาตุพลังต่างๆในโลกธาตุนี้ให้เกิดความสมดุล ป้อยข่วยเป็นอีกหนึ่งในยันต์แปดทิศฮวงจุ้ยในทางความเชื่อสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆจากร้ายกลายเป็นดีจากทุกข์กลายเป็นสุขจึงกลายเป็นที่นิยมมากหลายคนนิยมนำมาติดบ้านเรือนแต่ถ้าหากไม่มีความรู้นำมาติดตั้งแก้ฮวงจุ้ยด้วยตัวเองก็อาจจะได้ผลลัพธ์ในด้านลบสามารถดูดซับโชคลาภให้หายไปได้ด้วยเช่นกัน ยันต์แปดทิศมีพุทธคุณมากมายในทางปกปักรักษาแคล้วคลาดกำบังล่องหนป้องกันภัยอันตรายจากทุกสรรพสิ่งจากทั้งแปดทิศให้แคล้วคลาดและเสริมด้านเมตตาได้เป็นอย่างดีหลายคนเชื่อว่าเป็นยันสารพัดป้องกันร้อยแปดอย่างในอดีตยันต์แปดทิศจะใช้เฉพาะผู้ที่ต้องเดินทางเข้าป่าหรือพระธุดงค์มักจะเขียนไว้ที่พื้นเพื่อช่วยป้องกันสัตว์ร้ายและผู้ผีปีศาจจึงเหมาะกับผู้ที่ต้องเดินทางไกลอยู่เสมอ หลังจากที่ชาวเน็ตเขมรได้เห็นการจัดงานฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีสนามมวยราชดำเนินแบบจัดเต็มแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระการตาและมีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องยันชาวเน็ตเขมรไม่เป็นอันกินอันนอนร้องโหยหวนว่าโจรสยามขโมยยันต์แปดทิศของเขมรไป เราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตเขมรกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความคิดเห็นที่หนึ่งเขมรบอกว่า เสียมมันชอบตัวอักษรเขมรมากๆคนไทยชอบอักษรเขมรขนาดนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆตอบกลับความคิดเห็นที่หนึ่งคนไทยบอกว่า อ่านและแปลให้ฟังหน่อยสิเหมน ความคิดเห็นที่สองเขมรบอกว่า ถ้าเราสร้างเองคงไม่มีปัญญาทำเมื่อประเทศไทยสร้างมันขึ้นและทำได้ดีเขมรเราต้องการมันทันทีธรรมชาติของชาวเขมร ความคิดเห็นที่สามคนไทยบอกว่า อันนี้คือภาษาของไทยภาษาเขมรไม่ใช่แบบนี้ ความคิดเห็นที่สี่เขมรบอกว่า ประเทศไทยแพ้เขมรที่ให้เราแปลตัวอักษรนี้เราอ่านได้แต่เราก็แปลไม่ได้เหมือนกันเพราะเป็นภาษาบาลีภาษาสันสกฤตและตัวอักษรที่ไม่มีความหมายมากพอแค่เขียนยอนก็ใช้อักษรเขมรในทางกลับกันคนไทยบางคนยังไม่รู้จักตัวอักษรประเภทนี้ในชื่อเขมรเพราะเราเห็นเขมรเขียนทุกวันปกติเราไม่ได้เขียนเป็นตัวบิดแต่เราใช้ฟอนต์มุมเหมือนตอนนี้ ความคิดเห็นที่ห้าเขมรบอกว่า แย่งเขามาแล้วยังทำตัวหยาบคายคิดว่าโลกไม่รู้หรือไงอักษรเขมรมีอิทธิพลต่อชั่วชาติไทยมาช้านานและเต็มไปด้วยป่าและคนไทย ความคิดเห็นที่หกคนไทยบอกว่า สุดยอดมากประเทศไทยเขมรมันอยากได้ขึ้นมาทันที ความคิดเห็นที่เจ็ดคนไทยบอกว่า อยากได้เขมรอะไรคือเขมรเขมรแปลว่าเลวร้ายคำแช่งคำดีคำเรียกร้องยากจนคำขอทานไร้บ้านไม่มีเสื้อผ้าเขมรพยายามสร้างวัดอังกอร์วัดสร้างขึ้นโดยเสียม ความคิดเห็นที่แปดเขมรบอกว่า เสียมเป็นโจรแต่อยากเป็นเขมรโจรไทยจากรุ่นสู่รุ่น ความคิดเห็นที่เก้าคนไทยบอกว่า ต้องให้บอกอีกกี่ครั้งว่าขอมไม่ใช่เขมรบรรพบุรุษของเขมรเป็นเพียงแค่คนป่าที่ถูกขอมไปกวาดต้อนมาใช้เป็นแรงงานทาส ความคิดเห็นที่สิบคนไทยบอกว่า ได้แต่เคลมแต่ไม่มีปัญญาสร้างสรรค์อะไรเลยสักอย่าง ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดเป็นความคิดของคนไทยเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ไม่มีปัญญาทำได้เหมือนประเทศไทยอิจฉาตาร้อนกันใหญ่เลยนะเหมน